ผู้ผู้ใดเนี่ย
แจกตังค์
ผู้ใดจ้านะเรียนที่ไหนรายงานตัวสิบอกส้นสิ
กระแบง ก็คือแบง
เพื่อน
อยู่ชั้นปอยู่ชั้นอะไร
เพื่อนเยอะว่ะ
ฮัลโหล
ชั้นหนึ่ง
นั่นเอง
อนุบาลสอง
อ่า พี่เปาอยู่ปไหน
ปสาม
คิตตี้อยู่อนุบาลอะไร
บ่รู้จักอนุบาลเจ้าของโอ้ไปโรงเรียนได้บ่จักอนุบาลเจ้าของว่า
เขาหัวได้ไปสองมือเขาเขาลืมเดี๋ยว
เริ่มเสีย
อาทิตย์หนึ่งค่อยมาถามไหม
เป็นไงเพื่อนเยอะว่ะ
มีเพื่อนชื่ออะไร
มีเพื่อนหรือยังท่านได้ดีจากพี่มองเป่าได้บ่
เออบอกส้นซิเวลาพักเที่ยงอ่ะ กินข้าวเสร็จแล้วไปกินอะไรต่อ อยู่สหกรณ์ไปซื้ออะไร
เขาไม่ให้ไปซื้อ
ตอนเที่ยงไป
เขาให้นอน
เขาไม่ให้ไปซื้อ
ซื้ออะไร
เขาให้
ฮะ
เขาให้นอน
นอนเขา เขาให้นอนว่าอนุบาล
ตอนเที่ยงอะไรอะกินข้าวเสร็จ
เขาให้นอนว่าอนุบาล
เขาไม่ให้ไปซื้อ แล้วก็ไป
อืม
เอาไปเอาเงินเอาเอาเงินไปไปซื้อหยังกันน่ะ
เล่นเสร็จแล้วใช่ไหมก็ไปกิน
อ่า
เขาบอก
กินเสร็จแล้วก็ไปเล่นต่อเฉย
เอาเงินไปโรงเรียนแล้วไปซื้อหยัง
ไม่เล่นที่ไหน
สนามเด็กเล่นนี่
ก็ได้ไปซื้อหยัง
มีมีเขามีสหกรณ์เขา
เออคือเอาว่า
ร้านค้าเขาทำไมตี้อืม
ตรงนี้
ตี้ฝากฝากเงินเท่าไหร่บอกส่วนที่ได้เงินไปโรงเรียนมันเท่าไหร่
ฮะคือ
แจกแจก
<laughs> เอาขึ้นเรียนมาก่อนหมู่
แจกก็ได้ยี่สิบแจกก็กันแจก
อ่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้เอาไปโรงเรียน
อย่ามือแรงค่อยเอาไป เอาฝากไว้กับกี้ก่อน
หนูไม่เปิดหนูไม่ไว้ใจแม่
เออมา
ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจไม่ให้
เอาตาย เอาไปไว้ใส่
นี่มาเร็ว
โอ้ อย่างที่ว่าไปน้ ลืมไปเลย
ส่วนให้ เอาใส่กระเป๋าเขียว
ลืมไปแล้วว่าฝนตกก็ไปไปเนาะผมก็ลืมไปเลย
สกระเป๋าเขียวไว้
เอาใส่ในบ้านดีกว่าใส่
ที่ดาวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอโทษที
ไม่
มามา
ต้องรอพรุ่งนี้ละมั้งเขาไปส่ง
มาที่ใส่
เมื่อกี้นั้นไม่เสียงมันหลายคนเห็นไปส่งหมา
ส่ง ถ่ายปูนของพ่อแม่ครับ
สองตัวเจ๊เจ๊เดียวเจ๊เดียวเจ๊เดียวไปเลยแล้ว
เอามา
ทั้งสองตัว
กระเป๋าเขียว
ผมลืมไปเลยนะเนี่ย
หายเยอะ
เคเคมาใส่กระเป๋าเขียวไว้ของที่อ่ะ มานี่มานี่ไม่ใช่กระเป๋าเธอมานี่มานี่กระเป๋านี้
ข้าวหมด
กระเป๋าเขียวไม่ให้เอาไปโรงเรียน
เขากำลังคัดอยู่
มา
คัดเอา
ไม่ให้เอาไปโรงเรียน
วัน เร่งเขาเขาน้ำมันเขานั่งคัดอยู่ครับ
เงินมันเยอะไป
เดี๋ยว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 เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวเดี๋ยวบอกหมองเปาเปาอย่าแย่งน้อง
ก็บอกว่าไม่ให้เอาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้พ่อหมองเอาไปให้พ่อหมอง
น่าจะวันนี้ครับเดี๋ยวเร่งให้
เงียบเงียบเปาอย่าทำน้อง
ครับอย่างเดียวเนาะ
เออไม่ร้องไม่ร้อง เงียบ เงียบก่อน
ขอน้ำมันมรกต
ไม่ให้เอาไปโรงเรียน
โอเคครับ
เดี๋ยวน้องยังบ่เข้าใจ เดี๋ยวอธิบายน้อง มันเยอะเกินบ่ให้เอาไปโรงเรียน
เอาอะไรไป
เอาฝากกี้ไว้
เอาเงินไปยี่สิบกับอีกสิบห้าบาท
หรือฝากพ่อไว้ เอาไปฝากพ่อไว้
พอแล้ว
อันนี้โซนให้
ไม่ต้องเอาไปเยอะมันหายเพราะตี้ดูแลเงินยังไม่ได้
เอาไปให้พ่อไป
หมอมาเอาเงินลูกไปดิ ไปเอาไปให้พ่อไม่ต้องลองไม่ต้องลอง
อยากเอาไปโรงเรียน
เอาไปให้ยัง
เอาไอ้นี่เนี่ย
มันหาย
มันอยากเอาเงินไปโรงเรียน
เอาเอาเนี่ยใส่กระเป๋าไปเลย
ไปเอาคืนส้นไปเลยส้นไม่ต้องแจกเจ้าคือทำไมเอาคืนส้นไป
สวยเจ้าเฮ็ดให้หลานให้
เอาคืนส้นไปเลย
เบิ่งอธิบาย อธิบายก่อน
มันไม่เข้าใจหรอกไปไปก่อน
อ่ะน้ำมอง เออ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 
มันจะเอาไปคือเจ้า
ไม่สีหอดบ่
ไปไปใส่กระเป๋าไป
หายยังไงก็หาย
จังซันเอาซี่เอาเอาเอาเหรียญมาคืนจังสาซันเอาไปกินยี่สิบบาท โอเคป่ะ
มันเยอะไปดิ
เออ ปล่อยไปจัดการไปเบิ้งอยุพัดลมเธอนะไป
ได้อยู่สิบบาทหนึ่ง
เออบ่ให้
นี่ไฟอย่าไปยุ่งกับมัน
อ่า
ใส่กระเป๋า